ก็สวัสดีอีกครั้งนะครับ
Okay. Yeah.
ตอนนี้เราก็มาพบเจอกันอีกอีกรอบหนึ่งนะฮะ เป็น อี พี สามนะครับของหน่วยงาน ซอยมังกรนะครับ อันนี้ก็เอาบริษัทเอาปั้นจันของบริษัทแม่เข้ามาตอกนะครับ นะครับเป็นบริษัท เอส ดี ดี สองห้าหนึ่งห้านะครับ ตอนนี้เราก็จะตอก ไอ ยี่สิบหกนะฮะยี่สิบสี่เมตรนะครับ เจ็ดสิบต้นนะครับ ไหนอ่ะ มันหลุดแล้วไงหน้ารางมันหลุดแล้วไง
หลุดแรงแปลวไปแล้วเปลี่ยนรูปไปแล้วล่างเนี่ย
โอ้
มันบิดเปลี่ยนรูปไปแล้วอ่ะ ลองลอง เครื่องไม่รู้กี่รอบเลยอ่ะ ทีนี้มาล้อก็เปลี่ยนตัวนี้เลย ดูล่าง ฝั่งนี้ก็แบกมาแล้วเนี่ย ฝั่งนี้พังเลยอ่ะ เนี่ยมันมันมันบิดเปลี่ยนรูปไปแล้วเนี่ย เนี่ย
โอ้มันหลุดออกกันจากกันเลยนี่ว่ะ
ใช่มันต้องเปลี่ยนมันเปลี่ยนมันไม่ได้หรอก เนี่ยมันแตกไปหมดแล้ว ต่อไปก็หลุดเชื่อมไปต่อไปก็หลุดเนี่ย
เออ
เปลี่ยนใหม่เลยพรุ่งนี้ครึ่งวันแล้ว
ต้องต้องให้เขา
ล็อกออก
เอาเหล็กฉากมา
บอกแล้ว
เอาเหล็กฉากมานะมาตีแปะเข้าไปในนี้เลยถ้าจะใช้ตัวเดิมมานะถ้าถ้าอย่างนี้ไม่อยู่
ไม่พี่ ไม่อยู่หรอก
ต้องเอาเหล็กฉากมาประกบ
ขนาดมันเอาเพจมาดามฝั่งนู้นยังไม่อยู่เลยมันแตกแล้วแตกอีกอะ แต่แพ้ทำแป๊บเดียวแหละเนี่ย
โบเข้ามาอยู่ในในรถนะ
อ้าว ที่อยู่กับที่ว่าตะช่างนิ้วนิ้ว
ฮะ
ได้อยู่ป่ะ
ใคร
แต่ช่างเราเมื่อก่อนนี้นะ เขาไปทำเคสแล้วก็เคสหล่นทับอะไรรู้ป่ะ
ไม่รู้ว่า
นิ้วตรงนี้ขาด
นิ้วขาดอ่ะ เออ
เราก็เลยไปพักผ่อนที่บ้านเขาเขาก็แก่แล้ว ให้แพรมาทำให้
อืม
แพรก็ใช้ได้อยู่มันเปลี่ยนรางให้ผมวันนั้นดีใช้ได้เลย แต่เนี้ยเปลี่ยนใหม่ เอาเสร็จแล้วก็ทำท่าเอาให้ดู
ตอนนี้รางหน้าหลุดนะครับ เอ่อต้องรอช่างมา เชื่อมรางหน้าก่อนนะครับ วันนี้ตอกได้กี่ต้น
สอง
วันนี้ตอกได้สองต้นเองนะฮะ
ล้างแตก
มีรางหน้าแตกนะครับก็เลยต้องรอช่างมา เชื่อมพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้ช่าง ไป อีกคันหนึ่งนะครับก็เลย มาที่นี่กันนะครับ
เนี่ยเสาเนี่ยพี่ร้ายนี่นะ ต้องไปนู้น
อืม
เสาเนี่ยต้องไปนู้นแต่ตอนเนี้ยมันอยู่เงี้ยเราต้องดึงมันตอกนี่
อืม
ใช่ไหม ดึงมันตอกนี่หมดไอ้นู่นเราต้องดึงมันตอกนี่หมด เราจะได้จำนวนลงไป
อืม
รอบต่อไปเราจะชม ตัวนั้นนะ ตัวสีฟ้าขาวอ่ะ
อืม
โอ้ตอกมันหายเลย ดูตรงนี้ เอาไว้สังเกตไปดูข้างหลัง นี่มันเบี้ยวไปเนี่ยขึ้นไปเนี่ยแบบ
อืม
เห็นป่ะ
อืม
พอเบี้ยวปุ๊บพอมันเบี้ยวปุ๊บพอยกสลิงก็จะไปกินอยู่ฝั่งนี้แหละ มันจะไม่ไม่ไม่วิ่งธรรมดามัน
ไม่เกี่ยวกับประกับใช่ไหม
ไม่เกี่ยวหรอก มันกลับตั้งไงพอมันดึงตุ้มมันก็ต้องไปรูดไปหมด พอกลับหลังอ่ะดูดิตรงนี้แคบทางนี้โอ้ ไม่ถึงนะ
อืม
ตอกสีมันก็ตอกตอกไปเนี่ย โอ้เขาจะกินเอียงไปแถบเลย
อืม
ผมกินไปแถบเดียวไง มันเกี่ยวกันไปหมดอะพี่ มันสัมพันธ์กันไปหมด พอตุ้มเบี้ยวปุ๊บมันก็จะดึงหน้ารางแตกมั่งอะไรมั่งพอขึ้นไปยัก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  พอยกตุ้มนะพอยกขึ้นไปปุ๊บไปเลย
อืม
ไป แต่คันที่พี่ยังนั่นน่ะตรงเป๊ะเช้านี้สลักหลุดไปตัวแล้ว พรุ่งนี้ทำใหม่ มันมันเที่ยวไปนะ
ถึงสองปียังอีกตัวเนี่ย
โอ้ได้แล้วดี
สองปีกว่าๆเองนะ
ปีกว่าแล้ว สภาพยับเยินเลยนะ
ก็ออกมาสองปีแล้วอ่ะ
กระตรงกระตีแตกหมดนะพี่มันไล่เชี่ยวใหม่หมดนะ
อืม
กระตรงกระตีล่างอะ แตกหมดเลย นี่วันไล่เชี่ยวมันใหม่วันนั้น เดินรู้เลยรถกระตีแตกอะเดินเรารู้เลยว่ารถมันมันรถมัน เดินโค้งไง ถ้าพวกนี้คัสซีแน่นๆมันเดินไม่โค้งแล้วนะ
อืม
เดินโค้งหมดแล้ว ทางไฮดรอลิกก็เชื่อมไปตรงข้อต่อเชื่อมไว้ตอนนี้สั่นแตกแล้ว น้ำมันหยดท้ายวิ่งวิ่งเนี่ย
อืม
มีที่อัดตรงไหนที่อัดที่ ดูเรื่องนี้แตกเลยไปงานไหนมารู้ป่ะ
อืม
งาน งานไหนวะสาย โดน ขอนแก่น ดินทรายแล้วลุกเลือดแตกหมดเลย
ลูกเล็บเล็บหลุด มัด
ไม่ใช่ผมทำหลุดนะมันหลุดอยู่แล้วนะ
ใช่ไหม
เออไม่เกี่ยวกับผมนะ แล้วมันหลุดพี่ดูเลยมันทำกันหลุดไว้เนี่ยเนี่ยน็อตคาอยู่เนี่ยออกไงอ่ะ
อืม
เนี่ย
อืม
อ่ะ มีอย่างเดียวก็คือต้องเจาะให้มันทะลุไปแล้วก็น็อตร้อยจับเฉยมัน
อืม
นี่ธรรมดาเป็นเกลียวเนี่ย ผมไม่รู้จะพูดยังไงอะจะทำเนี่ย มาถึงแท็กสึกไม่มีแล้ว แท็กเนี่ยสุด ห้าใบแล้วแต่เหลือบนรถอยู่สองใบนะ กูยังไม่ได้ใส่เพราะไม่รู้จะใส่รูไหน รูมันตันไปหมด นี่ดูเชือกคัสซีเนี่ยเนี่ยใส่เชือกมาคัสซีใส่
อืม
นู่นนู่นนู่นแตกไปก็ลูกอัน ทำไม คนมันตอกแล้วมันไม่รักษารถไง
อืม แล้วมันหมุนไหมเนี่ย
หมุน แต่มันก็กินเนี่ยนี่นี่มันจะกินฝั่งนู้นมันกินเยอะเลย พอหมุนแล้วนั่นนั่นนั่นขาวๆเลยนะ
ฮัลโหลครับ อ๋อถึงแล้วฮะ อยู่หน้างานครับ เอ่อ ไอ้ศักดิ์พรุ่งนี้ทันไหม
อันนี้ได้ตอก
ทันทันครับทัน
พรุ่งนี้ได้ตอกพรุ่งนี้คือวันแค่นั้น
อ๋อเช้าไม่แน่ใจว่าจะทันไหมอะครับเพราะว่าพรุ่งนี้เช้าช่างมันมา
ครึ่งวัน ครึ่งวันนะพี่
อ่าช่างมันก็ติดงานอีกตัวนึงอยู่อะเนาะก็จะพยายามเร่งให้ครับจะพยายามเร่งให้ครับ ครับช่างมันไม่ว่างฮะถ้าช่างมันว่างมันมาแล้วครับ อ๋อช่างช่างมันมีคนเดียวครับบรรจันทร์มันมีหลายตัวเนาะ <laughs> ต้องเข้าใจ ครับ เอาได้ครับได้ครับเดี๋ยวเร่งให้เดี๋ยวเร่งให้ อ๋อรางมันหลุดครับถ้ามันไม่ได้เสียฮะรางมันหลุดครับ ใช่ครับ อ่า ครับต้องเอาเหล็กมาเปลี่ยนฮะรางมันหลุดครับ มันไม่ได้เสียฮะรางมันหลุด ครับครับ อ่าครับครับครับ อ่าครับครับครับ ครับครับ คุณจิน เขาเข้ามาใช่ไหม
เข้ามาแล้วขับแล้วซื้อต้มแขกมาให้กินด้วย
อ๋อ
ไปทั่วประเทศหมดแล้ว คุณการผมอยู่เนี่ยถือร่มอยู่เนี่ย วิ่งไปดูงานไอ้ซักวิ่งดูงานเราคุยเล่นกันเลย วิ่งดูงานเนี่ยให้มึงเดือนหกพัน โอ้ออกมาจัดกว่าเดือนไปเป็นแสน
เออ
เออ เออยังไม่ได้ไม่ได้เราก็เอาหมื่นเนี่ย
อืม อย่างที่บอกที่มาก็ต้องสองหมื่นห้าละ
คนร้อนนะพูดยาวหรอก คนร้อนหน่อยผมไม่มานั่งตากแอร์เด้อไม่ชอบเด้อ สายกูไม่ได้สายบุญ
เออ
อีกแล้วได้งานได้เองโอ้โห
ฮะ
เข้าตัวเทียมอ่ะ
ต่อเชื่อม ต่อต้นต่อ ต้นเดียวจะไปตอกได้ไงแล้วสิบแปดเมตรอ่ะ อันนี้ได้สิบสี่ใช่ไหมเนี่ย
สิบสาม
สิบสาม กระโดงเท่าไหร่สิบหก
ห้า
สิบหกห้าสิบ
สิบสี่ก็ต้องโค้กันเลยแหละโค้ก็อันตรายอีกที่ขามน้อย เดี๋ยวพัดขาให้โดนแตกขึ้นไปหรือพัดความอีก
อืม
เคยเห็นพวกว่า แบบในสังเวียนน่ะ ที่มา วินนะนะ เวียนบอกว่า เนี่ยสอบสิบสี่ไม่ได้พี่ซักโชกหน่อยโชกหน่อยโอ้โหยกขาช่วย ไม่รู้เฮ้ยสังเวียนเราก็นึกในใจสังเวียนไม่รู้เลยการยกขาช่วยมันอันตรายขนาดไหน
อืม
ใช่ไหมเวลายกขาแข่งมันลอยอ่ะ
ถ้าแตกถ้าแตกสักข้างคว่ำเลยนะ
โอ้
โคตรอันตราย
แบบรุ่นน้องตา ตาตาตาสุรินน่ะ น้องเมียน่ะที่ว่าเขาไปตอกข้างดินถมใหม่อ่ะตรงมุมอ่ะ ผมไม่บอกเขาฝีมือนะ
อืม
แต่ผมบอกผมมองแล้วบอกว่าฝีมือยังไงก็ไม่เหลือ และจริงๆกับความสิครับ เพราะดินใหม่มันทรุดอยู่แล้วเอ้ เวลายกตุ้มขึ้นสูงปุ๊บเวลาวินเสาไปน้ำหนักมันก็มาอีก พอน้ำหนักมาปุ๊บ ทรุดดิ ลงผักมือ
เดี๋ยวมีบางปีนอีกเก้าสิบต้น เก้าสิบเก้าต้น
เข้มเลย
เข็มไอสามสิบ สิบสองเมตร แต่ไม่รู้เขาจะเอาตัวไหนไปนะ
มีพวกโทรมาให้หามือวินในในโต๊ะให้
นี่มา
โต๊ะริมจอกกับฝั่งน้ำอ่ะ
โยเกมาโยเกก็นักปวดได้เหรอ
ไม่ใช่หรอกเราหาหาได้แต่ถ้าไปเสียมาแล้วเขาก็ว่าเรา
อืม
ใช่ปะ หาหายใครแล้ว แต่คนที่ผมบอกพี่ว่านั่นเอง ที่ต้นนี้จมเสาเลิกขึ้นนะโอ้โหตื่นวันนั้นตื่นสายด้วยไปเลยถ้าเลิกไม่ดีจะตื่นสาย
อืม
กล้าแล้ว ไอ้หน้าตรงข้ามราชภัฏอ่ะผมตอกอ่ะ เดินไปเลยต้นแรกก็ดินทรายนุ่มๆเนี่ยทรายอ่ะแต่มันซึมน้ำอยู่ล่างอ่ะผมก็ไม่รู้เนาะเดินไปก็ต้นแข็ง เดินไปตั้งกันเดินไปต้นแรกไม่เป็นไร ไม่ได้ตอกหรอกต้นแรกรีบมันจมนะ ขยับไปต้นนู้นพอขยับต้นนู้นที่ผายหมุนแค่สวิงหน่อยเดี๋ยวจะวบแม่งเอ้ยจะความวิ่งกันคนละที่คนละทางเลย
อืม
นั่นแหละจะมาโคมาดึงกันอยู่สองวันมันขึ้นได้
เออ
แล้วไม่ให้ สักบาทเดียวนะหน้างานอ่ะ ไปเอาเวลาเราด้วยแล้วไม่ให้ตังค์สักบาทเดียวไปจม
ต้มมาพี่
พับกระโดงแล้วไปทันอ่ะ
เออ หน้างานบางหน้างานก็เขี้ยว
ตัวนี้เนี่ยมันจะจมเลยไอ้คันเนี่ยชอบจม
หนักอ่ะ
หนักเลย ชอบจมเนี่ยไปยกเยกยกเยกจด เอาแค่ไอ้หนักเลยแก
ลงลงมาลงมีเพื่อนยุบเลย
ไปเลย ไปคันเก่าอีกคันที่ว่า
คันนี้มันหนักกว่าเขา เฉพาะตุ้มมันก็สี่ตันครึ่งแล้ว
เอ๊ ยังเบากว่าคันใหม่นะ
นะ
คันที่ผมขับไปของอเนก ตอนนั้นหนักกว่านี้อีก
อ่า
แต่นั่นมันก็จมไป แต่นั่นพ่วงมาดีจัดเลย ทีนี้ไม่ได้เลยเนี่ย ถ้าตรงไหนไม่ใช่แช่น้ำนะผมบอกเฮียเลยตอบได้
อืม
กลัวจม
ครับก็สำหรับคลิปนี้ คงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้ว อี พี หน้าเดี๋ยวเราเข้าเข้ามา รีวิวให้ทุกท่านได้รับ ได้ รับดูรับชมกันอีกสักครั้งนะครับ อี พี ถัดไปน่าจะเป็น อี พี สุดท้ายนะครับสำหรับหน่วยงานนี้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็เหลืออีกเจ็ดสิบต้นนะครับก็น่าจะประมาณอีก อีกประมาณ เจ็ดวันนะครับประมาณนี้นะครับ ก็น่าจะเข้ามารีวิวกันได้อีก อีกครั้งหนึ่งประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้คงเท่านี้ก่อน สวัสดีครับ